สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามาติดตามผลการทำงานอยู่ที่หมู่สามครับบ้านปากคลองตำบลละมออำเภอนายงจังหวัดตรังที่นี่ครับเจ้าของสวนปาล์มครับเขาปลูกปาล์มไว้จำนวนสิบห้าไร่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ามีปาล์มอายุแปดเดือนใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่มาตั้งแต่ปาล์มเรียกว่าเริ่มต้นปลูกแล้วเขาบอกว่าปาล์มเนี่ยปัญหาเริ่มต้นก็คือต้องทำโครงสร้างปาล์มให้แข็งแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกไป เรื่องของเรื่องก็คือต้องทำให้ยอดแข็งแรง และที่สำคัญถ้ายอดไม่แข็งแรงแมลงจะมากัดกินใบซึ่งใบของปาล์มเนี่ยครับเป็นที่ชื่นชอบของแมลงมากถ้ากัดกินไปโครงสร้างต่างๆก็จะเสียหายวันข้างหน้าครับทลายปาล์มก็จะเล็กลงผลของปาล์มก็จะเล็กลงผลผลิตที่ได้ก็เรียกว่าสูญเสียเสียหายกันทีเดียววันนี้ครับมาดูแลปาล์มตั้งแต่ต้นเล็กๆเพื่อที่จะเติบใหญ่ไปสามปีสี่ปีให้ผลผลิตมากมายมหาศาลเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าของสวนปาล์มอายุสิบเดือนสิบห้าไร่บอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับ
ผมชื่อปารมุญโยครับ
ปาลมบุญยง
ครับ
ขอเรียกสั้นๆว่า
บ่าวรม
บ่าวรมนะครับบ่าวรมนะครับ
ยกไปยังกันเลย
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
ยกนี่
บอกชื่อด้วยครับผม
อ่าผมวลิตสมคิดครับ
ครับ ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
พี่วลิตครับผมขออนุญาตเรียกว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับ
ครับ
ทำไมถึงพาผมยังสวนปาล์มแห่งนี้ครับพี่วลิตครับ
อ่าครับก่อนก่อนเนี่ยบอกตรงๆกับก่อนหน้านี้
ครับ
นาลมเขาปลูกทุเรียนอยู่ด้วย
อ๋อ
ก็ทุเรียนของนาลมอ่ะ ไม่เจริญเติบโตกิ่งเล็กต้นเล็กแล้วผมก็ได้เอาคู่หูของเราอ่ะมามามาแกใช้ดู
ครับ
ก็ใช้ไปตอนนี้ก็กิ่งเริ่มโต ผลผลิตก็น่าจะได้ปีหน้านี้ครับ
อ๋อครับก็หมายความว่า บ่าวรมไปติดใจกับการใช้กับทุเรียนแล้ว
ครับ
ครับ
โดยมาแนะนำและเรามีความรู้เรื่องสวนปาล์มอย่างไรถึงมาปลูกปาล์มอายุแปดเดือนเนี่ยครับ
ผมเป็นการทดลอง
เป็นการทดลอง
<laughs> ครับ
เรารู้เรื่องไหมว่าการปลูกปาล์มเนี่ยมันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
และทำไมตัดสินใจไปปลูกตั้งสิบห้าไร่
เป็นการทดลองดู
ทดลองดู
ครับ
เรารู้ไหมว่าปัญหาของปาล์มเล็กอะมันมีอย่างไร
มีเยอะปัญหา
มันมีอะไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะ
มะเร็งไอ้ด้วงลงยอดอย่างนี้
ตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับ
อ๋อมันชอบยอดอ่อนอย่างนั้นเหรอ
ครับชอบยอดอ่อน
ถ้ายอดอ่อนก็เหมือนคนเนาะ
ครับ
ชอบอะไรอ่อนๆนี่
<laughs>
แข็งๆเราฟันไม่ค่อยดีนะ
ครับ
เหมือนกันดังนั้น ทำไมเราไปสนใจเรื่องยอดอ่อนของต้นปาล์มว่าถ้าโดนแมลงกัดกินแล้วในอนาคตมันจะเกิดการเสียหายทางผลผลิตครับ
โครงสร้างของปลามันเสียหาย
พอโครงสร้างความเสียหายเท่าที่ทราบมาก็คือว่ายอดปาล์มเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของใบต่อๆไปถูกไหมครับ
ครับ
ใบมันก็จะปรุงอาหารเก็บอาหารไม่ดีถ้าใบแรกๆเขายอดแรกๆเนี่ยโดนแมลงกัดกินแล้ว ก็เรียกว่าใบมันก็จะไม่ยาวต่อไปถูกไหมครับ
ครับ
ยอดก็สูญเสียหายการเจริญเติบโตก็ลดลงไป
ลดลง
ถูกไหมครับ
ครับ
ในอนาคตพอสามปีทลายปาล์มอาจจะลดลงไปด้วย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะจากการที่ต้นไม่โตอันนี้ครับผมมาถามเลย ตอนปลูกแบบทดลองนะ นะครับเราเริ่มใช้สามเกลอเวอร์แพนน่ะอะไรมาเริ่มต้นก่อนในการใช้ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนไคโตซานคู่หูนี้หรือหญิงเกษตรครับมาใช้อย่างไรเล่าให้ผมฟังโดยละเอียดนะครับ
หญิงเกษตรใช้รองก้นหลุมก่อน
ครับ
แล้วหลังจากปลูกแล้วก็
ใช้คู่หูนี่
อ่าคู่หูเนี้ย
ครับใช้กูฉีด
ก็ฉีดพ่นเลย
ฉีดพ่นเลย
พอลองก้นหลุมด้วยหญิงเกษตรถูกไหมครับจากนั้นก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์
ครับ คู่ครับ
นะครับผสมน้ำยังไงครับใช้สองช้อน
ครับต่อน้ำเดี๋ยว
ตรองร้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
อะมิโนใช้สองช้อนน้ำยี่สิบลิตรไคโตซานล่ะครับ
ครับ
ก็สองช้อนเหมือนกัน
ตรองตรองย้อนเหมือนกัน
สองช้อนเหมือนกัน ไคโตซานก็สองช้อนเหมือนกันอะมิโนก็สองช้อนเหมือนกันในปาล์มเล็กวิธีฉีดทำยังไงครับ
ความเล็ก พ่นยอดใบและรอบพื้นดินด้วย
ทั้งยอดทั้งใบ
ครับ
นะครับแล้วก็คอปาล์ม
ก่อปาล์ม
ลงพื้นดินด้วย
ลงพื้นดินด้วย
กี่วันต่อครั้งครับสำหรับปาล์มเล็กเนี่ย
ที่ป้าวัน
สิบห้าวันครั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ครับ ไปเรื่อยๆ
ตัวนี้อายุสิบเดือนความแตกต่างยังไงเห็นว่าชาวบ้านแถวนี้เขานินทาเราว่ายังไงบ้าง
มะนาวเยอะ
ปัญหาเยอะมันยังไงชาวบ้านเขาที่เขาปลูกปาล์มเหมือนกันเขาบอกเราว่ายังไง
บอกว่าโตกว่าของเขา
เหรอ
ครับอายุเท่ากัน
อายุเท่ากัน
ครับ
โตกว่าของเขาเขานินทาเราอย่างนั้น
ครับ ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นการนินทาที่ว่าดีมากเลยนะครับ
ครับ
พอโตกว่าของเขาก็หมายความว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยแตกต่างกัน
ครับแตกต่างกันเยอะ
ถ้าปาล์มเล็กๆอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ากลุ่มที่ใช้เคมีในการบำรุงดูแลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีเลยก็ตามทีเขาบอกว่ายอดมันเนี่ยบางทีหักของเรามีบ้างไหมยอดหักยอด
ไม่มีไม่มี
ไม่มีหักนะครับใน
ไม่มีนะ
ครับ
แปลงนี้ครับ
เคยกังวลไหม
เคยกังวลครับ
แต่ว่ามีบางสวนที่เห็นว่าใช้เคมี
ครับ
ถึงขั้นที่ยอดปาล์มหักมีไหม
มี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 
มีใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าเราโล่งใจว่ายอดปาล์มของเราไม่มีหักท่านอย่างนี้เราสักกี่อีกกี่ปีจะให้ผลผลิต
ประมาณสามปี
นะครับ
ครับ
นี่ต้นของเราบางต้นนี่เขาบอกว่า
เริ่มเริ่มแทงนกแล้วครับ
เห็น เหรอ
ครับผม
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
มันมีไหมสิบเดือนเริ่มแทงนกเนี่ย
ไม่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 เคยมีมีแต่แปลงนี้ครับ
ไม่มี
เหรอ
ครับ
นี่สิบเดือนเริ่มแทงนกแล้ว
ครับ
เราเราเราแปลกใจไหม
แปลกแปลก
แค่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจ
ครับ
ถูกใจละสำหรับผู้ปลูกสวนปาล์มนะครับแล้วก็ผู้ที่จะเรียกว่าปาล์มเล็กตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงการที่เรียกกันว่านะครับจะมีโอกาสได้ผลผลิตในวันข้างหน้าทลายต้องมีน้ำหนักแน่นอน
มีมีมี
ถูกไหมครับ
ครับ
บ่าวรมรู้จักคำว่าทลายเนี่ยว่ามันใหญ่มันโตมีน้ำหนักเนี่ยถ้าทลายหรือทลายหนึ่งเนี่ยเขามีน้ำหนักกันเท่าไหร่โดยทั่วไป
มันอยู่ที่ระยะของปาล์ม
อายุของมันด้วย
อายุ ครับมันอยู่ที่อายุ
อ๋อถ้าอายุมาก
อะไรก็โต
ทลายจะโตไปตามอายุ
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยสำหรับรออนาคตข้างหน้าถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเขาถือว่าปาล์มเนี่ย อายุสูงสุดที่มันทำ ผลิตผลที่ได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ยตอนสักกี่ปี
ประมาณสิบปี
สิบปีนะ
ครับ
ตอนนั้นจะมากัน แน่นทลายเลย
ไลเบอร์
เบ้อเร่อเลยนะครับ
ครับ
อย่างเราถ้าเราใช้อย่างนี้เรามั่นใจว่าก่อนสิบปีไหมที่มันจะสามารถที่จะทำทลายได้น้ำหนักขนาดที่เรียกว่าตอนอายุสิบปีของคนทั่วไป ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้
จะดีกว่า
จะดีกว่านะ
ครับ
โอ้โห คิดนิดนึงแต่บอกด้วยความหนักแน่นว่าจะดีกว่าเพราะมันเท่ากับว่าย่นระยะเวลาการได้ผลผลิตที่มากขึ้นความภาคภูมิใจในการที่ได้เห็นการทดลองครั้งนี้ถือว่าเป็นการทดลองที่ถ้ามีระดับเกรด A เกรด B เกรด C เราให้การทดลองครั้งนี้ในปาล์มสิบห้าไร่ของเราอายุแปดเดือนเนี่ยเราให้เกรดของการผ่านครั้งนี้เกรดเท่าไหร่ครับ
เหมือนกับว่าเกรดเอ
เกรด A นะครับ
ครับ
เมนี่ถือเป็นความภาคภูมิใจนะ
ครับ
ให้คะแนนตัวเองแปลงทดลองของตัวเองให้คะแนนเกรด A ความภาคภูมิใจนี้
คือการใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับ <laughs> อยากจะบอกว่าความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์กับพี่น้องชาวสวนปาล์มที่เรียกว่าเริ่มต้นการปลูกปาล์มนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าช่วยบอกเขาด้วยนะครับว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ขนาดไหนครับ
ครับ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ ไออะมิโดเปอร์เมนต์นี่
ครับ
แน่นอนดีกว่า แมลงก็ไม่กัด ด้วงก็ไม่ลง ดินก็สมบูรณ์ปาล์มก็เต็มที่ อย่างนี้สบายใจดีกว่าครับ
โอ้โห ตรงนี้ครับแทบจะต้องไม่
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลครับ
ครับ
โอ้โหถ้าไม่กังวลก็คือความไม่กังวลคนหมดกังวลก็คือสบายใจ
ครับ
คนสบายใจก็จะมีแต่เงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเป็นพลังของการเกษตรที่ยั่งยืน
ครับ
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ บ่าววลิตนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องนักการเกษตรที่เราไปให้คำปรึกษาใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่บอกพี่น้องด้วยนะครับ
ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนสมาชิกที่อยู่บริเวณนี้ครับให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรา อยากจะได้ผลผลิตที่ดียังมีเงินกลับมาให้เราใช้ด้วยครับ
โอ้โหครับ นี่ก็อีกหนึ่งคำพูดนะครับที่เรียกกันว่าขีดเส้นใต้ของความสุขความสำราญเบิกบานไร้กังวลถ้าอย่างนี้เกษตรกรไทยมีความยั่งยืนแน่นอนครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนขอให้พลังใจเหล่านี้สู่เกษตรกรทั่วประเทศผู้ที่ปลูกปาล์มโดยเฉพาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแห่งความสุขครับความไร้กังวลนี้คือความสุขที่สุดของเกษตรกรเราจะไปติดตามหาเกษตรกรมือใหม่ มือใหม่หน้าใหม่ใช้ของใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆอย่างนี้ทั่วประเทศครับวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ